สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วในโรงงานแบบนี้บ่อบำบัดน้ำเสียต่างๆมันควรจะมีมาตรการหรือว่าระบบในการที่จะป้องกันเหตุฉุกเฉินแบบนี้ยังไงบ้างครับ
คือในเคสเนี่ยบ่อบำบัดเราจะเรียกว่าเป็นที่อับอากาศซึ่งมาตรการป้องกันเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่า
อืม
ใครที่จะเข้าไปเนี่ยก็คือจะต้องได้รับอนุญาตนะครับในกรณีที่จะลงไป
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เจ้าของพื้นที่เนี่ยก็ต้องกำหนดมาตรการป้องกันต่างๆไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปแล้วก็ที่สำคัญมากเนี่ยคือกฎหมายระบุไว้เลยว่าไอ้บ่อบำบัดน้ำเสียพวกเนี้ยหรือที่อับอากาศพวกเนี้ยจะต้องปิดฝาไว้นะครับตลอดเวลานะครับอันนี้คือสำคัญเลยหรือว่าถ้าเปิดก็ต้องมีอะไรปิดกั้นไม่ให้บุคคลใดเนี่ย
อืม ฮะ อืม ครับ ครับอืม อืม ฮะ อืม
ตกลงไปในที่อับอากาศนะครับ
ครับ
ครับ
ฮะอย่างกรณีนี้เนี่ยมันไม่มีกล้องวงจรปิดจุดที่มันเป็นจุดเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้มันควรจะมีไหมฮะ
ครับ ถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดถามว่าจุดเสี่ยงมีไหมก็คือว่าในกฎหมายก็จะมีบอกเหมือนกันว่า
ครับ อืม
ไอ้บริเวณทางเข้าออกที่อับอากาศเนี่ยจะต้องมีความสะดวกและความปลอดภัยแต่ถ้าดูในเหตุการณ์แล้วเนี่ยสภาพแวดล้อมดูค่อนข้างจะเหมือนกับว่ามันดูแล้วมันค่อนข้างจะลื่นมันจะอะไรหลายๆอย่างที่เห็นเนี่ย
ครับ ฮะ อืม แล้วก็มืดไหมฮะ
อืม
ดูแบบ
มืดถามว่าก็ดูค่อนข้างมืดนะครับแต่มาตรฐานกฎหมายเขาจะมีระดับเรื่องของการวัดแสงอยู่นะครับซึ่งผมดูแล้วไม่น่าจะเกินมาตรฐาน
อืมอืม ครับ ครับ อืม
ครับ
นะครับ
ฮะ
ไม่น่ามีปัญหาเกี่ยวกับมาตรฐานตรงนี้ครับ
ครับ
ครับ
อย่างตัวจุดเกิดเหตุเนี่ยอาจารย์จากที่ได้ติดตามข่าวเนี่ยวิเคราะห์ออกมาเป็นยังไงบ้างครับพยายามคาดการณ์เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างอะครับ
ครับ คือเบื้องต้นเนี่ยผมอ่านข่าวแล้วผมเข้าใจว่าเขาไปเปิด
อืม ฮะ
แล้วก็หายใจก๊าซพิษ
อืม
เอา
เข้าไปนะครับแต่
สูดก๊าซเข้าไปอืม
อืม
ใช่ครับแล้วก็สลบลงไปแต่พอตอน
ฮะ เป็นก๊าซชนิดไหนนะฮะอาจารย์
ก๊าซหลักๆในอากาศเนี่ยเราบอกไม่ได้นะครับแต่ว่าที่สันนิษฐานกันคือก๊าซไข่เน่า
ครับ ก๊าซไข่
อืม
ไฮโดรเจนซัลไฟด์ครับ
เน่า อืมอืมอืม
ครับตัวนี้คือสันนิษฐานเพราะว่าจากเหตุการณ์แล้วเนี่ยไอ้น้ำในบ่อมันไม่ลึกมากเลยนะลึกแค่ประมาณ
ฮะ ครับ
1.5 เมตรดังนั้นการตกลงไปเนี่ย
อืม
มันก็คือไม่น่าจะถึงขนาดเสียชีวิตแต่ที่เสียชีวิตน่าจะเกิดจากการขาดอากาศหายใจเนื่องจากไอ้ก๊าซตัวเนี้ย
อืม มันไปแทนที่อากาศอืม
มันระเหยขึ้นมา
อืม
ใช่ครับเพราะว่าหลักการก๊าซตัวนี้มันหนักกว่าอากาศอยู่แล้วมันก็อยู่เต็มบ่อแล้วเราก็หายใจเข้าไป
อืม ฮะ อืม
ก็เลยทำให้เสียชีวิตได้
อืมเอางั้นแสดงว่าคนที่ตกลงไปเสียชีวิตเนี่ยเขาไม่ได้ตกลงไปแล้วเหมือนกับเสียชีวิตจากการจมน้ำอย่างงี้ใช่ไหมครับคือเขาเสียชีวิตเพราะก๊าซอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ ผมค่อนข้างเชื่อมั่นว่าเกิดจากการหายใจก๊าซพิษเข้าไปครับเพราะว่า
อืม
น้ำเนี่ยมันขังแค่ประมาณสัก 1.5 เมตรแต่ความสูงของบ่อเนี่ยอยู่ที่
อืม
2.5 เมตรดังนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
มันไม่น่าจะมิดหัวนะครับก็คือว่าข้างล่างมันจะมีทั้ง
อืม อืมๆ ครับ
ก๊าซไข่เน่านะครับที่เขาบอกแล้วก็มีก๊าซแอมโมเนียด้วย
ครับ อืมครับ
ครับแล้วก็จริงๆมันน่าจะมี CO คือคาร์บอนมอนอกไซด์แล้วก็รวมถึงระดับออกซิเจนที่น้อยกว่ามาตรฐานนะครับ
ครับครับอย่างตัวก๊าซนี่มันหนักหรือมันเบาครับอาจารย์ถ้าเกิดเราเปิดฝาบ่อทิ้งไว้มันจะลอยขึ้นมาไหมครับ
ครับ ถามว่าก็มีลอยขึ้นมาครับเพราะว่าจากข้อมูลของทางบริษัทเนี่ยเขาก็มีการตรวจวัดภายนอกอยู่แล้วว่า
อืม ครับ
ถึงแม้เราจะไม่เอาหัวมุดไปใน
อืม
บ่อบำบัดเนี่ยก็สามารถตรวจเจอก๊าซไข่เน่าและก่อนหน้านี้ก็เคยถูกร้องเรียนมาแล้วเขาก็เลยทำไอ้
อืม
เรื่องของพวกกำแพงปิดกั้นตึกเรื่องของกลิ่นแต่การปิด
อืม
อืมอือๆ
กั้นเนี่ย มันก็คงจะทำให้ความเข้มข้นมันเข้มข้นมากขึ้นด้วย
อื
อืม
ครับ
ม
ครับอย่าง
ครับ
ครับ
ในเหตุการณ์ผมพยายามจะคิดภาพลำดับเหตุการณ์ว่าถ้าสมมุติเขาเปิดฝาทิ้งไว้เป็นไปได้ไหมครับว่าถ้าเกิดมีคนเดินไปใกล้ไปก้มดูหรือว่าอะไรต่างๆสูดก๊าซเข้าไปหมดสติตกลงไป
มันมืดหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ความมืดคิดว่าดูไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะครับ
อืมอืม
เออ
แต่ว่าไอโอกาสที่สลบเป็นไปได้ถ้าระบบ
อืม อืม
เออ
ระบายอากาศไม่ดีนะครับ
ครับ
อันนี้ขอย้ำนะครับว่าถ้า
เออ
ครับ
ระบบระบายอากาศไม่ดีแล้วก็
ครับ
เป็นช่วงที่มีของเน่าของเสียเยอะหรือระบบ
ครับ
อืมๆๆ
บำบัดเนี่ย
ครับ
มันอาจจะไม่ได้เต็มประสิทธิภาพตรงเนี้ยมันก็มีโอกาสทำให้เกินมาตรฐานแล้วก็อาจจะทำให้เราหมดสติเสียชีวิตได้
อืม
อื
ครับ
อืม
ม
ครับในมุมของกลุ่มที่เขาเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็บอกเป็นนักศึกษาที่มาฝึกงานใช่ไหมครับแล้วก็เป็นพนักงานของโรงงานมีความจำเป็นอะไรไหมที่เขาจะต้องเปิดบ่อบำบัดน้ำเสียแล้วลงไปดู
คือส่วนใหญ่เนี่ยจากประสบการณ์ผมเนี่ยเวลาคนมาดูงานเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการโชว์หรือไม่ก็เปิดอะไรให้ดูบ้าง
ครับ ครับ
อืม
อืม
นะครับอันนี้
อืมอืม
อืมๆ
คือบ่อนะครับก็เปิดให้ดู
เออ
ประมาณเนี้ยเพราะจริงๆนักศึกษาที่มาดูงานเขาก็อยากจะรู้ว่าเวลาบำบัดเนี่ย
ครับ
น้ำที่บำบัดมันเป็นอย่างไรบ้างก็อาจจะมีเปิดให้ดูบ้าง
อืม อือๆๆ
ครับแต่ถามว่าจะเปิดแบบทั้งหมดเลยมันก็ไม่ไหวนะครับ
ครับ
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
อ
อืม
ื ม
ครับอาจจะให้แง้มๆให้ดูนิดหน่อยหรือว่าอะไรเพราะว่าดูฝามันก็ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะยกไหวหรือเปล่านะครับครับ
ครับ
อืม
ครับอ่ะแต่ว่าก็เห็น ว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาไปด้วยกับน้องที่ไปดูงานเนี่ยจริงๆเขาก็ต้องมีความรู้พอสมควรใช่ไหมอะกับการที่จะพอเปิดมาแล้วจะรู้ว่าจะมีสารเป็นแก๊สไข่เน่าหรือซัลเฟอร์อะไรออกมา
ครับ อืม อะไรต่างๆ ครับ
คนควรจะต้องรู้ไหมฮะ
คืออันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าจากประสบการณ์ผมเนี่ยเรื่องพวกนี้โรงเรียนไม่มีสอน
ครับ
อ๋อ
นะครับ
อืม
เออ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 
คือไม่ได้มีสอนอยู่แล้วแต่ว่านักสิ่งแวดล้อมอาจจะมีความรู้บ้างแต่ถ้ารู้มากๆก็คือคนที่จบทางด้านอาชีวอนามัยและ
อื
เวลาที่เขาเข้ามาทำงานในบริษัทแล้วเนี่ยมันจะมีกฎหมายอยู่แล้วว่า6ชั่วโมงต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยก่อนดังนั้นผมเชื่อว่าทางเซฟตี้เขาแจ้งให้แล้วก็
ม อืม
ครับ
คงจะได้ศึกษาเกี่ยวกับคู่มือความปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
ครับอ่ะ
ครับ
ครับ
แล้วเรื่องนี้มันต้องเป็นบทเรียนที่มันควรจะต้องมีการไปใช้กับโรงงานอื่นๆต่อไปไหมครับอย่างเช่นควรจะต้องมีการเร่งให้มีการตรวจสอบโรงงานอื่นๆเรื่องของความรู้ความเข้าใจหรือแม้กระทั่งเรื่องของบ่อบำบัดอะไรต่างๆแบบนี้ต่อไป
จริงๆมันต้องมีตั้งแต่เคสก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเพราะว่าเคสแบบนี้มันซ้ำซากมากควรจะ
อืม
อืม
มีตั้งนานละเพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยโหคนเสียชีวิตจากในการทำงานในที่อับอากาศเยอะมากนี่ยังไม่รวมถึงที่ไม่ออกข่าวนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ก็คือว่าที่สำคัญในกฎหมายก็มีออกมาตั้งแต่ปี
อืม
47 แล้วก็เข้มงวดมากผมเห็นว่าค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยหนึ่งนายจ้างบางคนไม่รู้หรือไม่ก็สองคือรู้แต่ว่าไม่ยอมปฏิบัติตาม
อืม ครับ อืม
มันก็จะทำให้เกิดผลกระทบก็เห็นใจเจ้าหน้าที่แรงงานนะครับเพราะ
อืม
ครับ
ว่ามีจำนวนน้อยและจะไปตรวจทั่วถึงได้อย่างไรดังนั้นเนี่ย ก็คือว่าต้องช่วยกัน
อืม
นะครับทุกคนควรจะมีความรู้
ครับ ครับ
ครับ
ในมุมของการป้องกันเนี่ยมันจะต้องมีการซ้อมเผชิญเหตุแบบนี้ไว้ด้วยไหมครับอาจารย์เพราะว่านี่มันก็เป็นส่วนสำคัญของโรงงานที่บางทีคนที่เขาจะต้องลงไปทำงานข้างใต้นั้นก็มีเนาะใช่ไหมครับ
ครับมีครับ
อืม
กฎหมายไม่ได้ระบุนะครับว่าจะต้องมีการซ้อมแผนฉุกเฉินเกี่ยวกับการทำงานในที่อับอากาศจะมีเฉพาะเรื่องของดับเพลิงแต่ว่าถ้าในหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยควรจะซ้อมเพราะว่า
ครับ อืม อื ม
เวลาเกิดเหตุการณ์จริงเราเกิดอาการวิตกกังวลหรือว่าพานิคเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ อืม
ไอ้ที่เรียนมามันก็จะลืมนะครับดัง
อืม
อืม
นั้นคือต้องฝึกซ้อม
ครับ
ครับ
ครับสำคัญมาก
ครับ
อืม
ครับ
มีการตั้งข้อสังเกตว่ามันไม่มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตอย่างเช่นเป็นแบบถังออกซิเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจำเป็นต้องมีไหมครับตามระเบียบอะครับ
อืม
ตรงนี้เราจะไม่เรียกว่าถังออกซิเจนนะครับเรา
เรียกอะไรครับ
ครับ
จะเรียกว่าถังอากาศถังอากาศ
อืม
อ๋อ
อืมๆ
เพราะว่าถังออกซิเจนเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเป็นพวกถังที่มันใช้ในเวิร์กช็อปเอาไปเชื่อมเอาไปทำนู่นทำนี่
ครับ
อ๋อเป็น
เราจะเรียกว่าถัง
อ๋อ
แก๊ส
อากาศ
อีกอันหนึ่งอ๋อ
ครับหรือ
ครับ
ครับครับ
เราเรียกภาษาอังกฤษว่า SCBA ก็ได้ครับถังอากาศ
ครับ
อืม
ที่ใช้ในการหายใจ
ครับ
ก็ในหลักความเป็นจริงกฎหมายก็ไม่ได้บังคับนะครับว่ามีแต่ว่าถ้าในโรงงานเราประเมินว่าเรามีความเสี่ยงเนี่ย
อืม
ในกรณีเคมีรั่วไหลหรือว่าลงไปช่วยชีวิตคนเนี่ยมันควรจะมีเพราะในเคสแบบนี้เราไม่รู้ว่าความเข้มข้นมันเท่าไหร่
ครับ
ในภาวะนี้มันไม่มีออกซิเจนการใส่หน้ากากธรรมดา
ครับ อืม
ก็ไม่เพียงพอต้อง SCBA เท่านั้นครับในเคสแบบนี้เร่งด่วน
อ๋อ
อืม
ด้วย
ครับซึ่งจำเป็นต้องมีใช่ไหมครับ
ครับ ถามว่าจำเป็นไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราประเมินแต่ว่าถ้าในเคสแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าต้องมีเพราะว่า
ครับ อืม
ไม่ว่าจะกรณีไฟไหม้หรือเคมีรั่วไหลมันได้ใช้แน่นอนนะครับ
อืม
อืม
ครับ
ครับคราวนี้เรื่องนี้สะท้อนว่านี่คือโรงงานขนาดใหญ่นะแล้วก็เป็น
อืม
ครับ
โรงงานที่มีชื่อเสียงด้วยเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยแบบเนี้ยก็อาจจะยังมีความแบบ
ใช่ครับ
หย่อนลงไปบ้างหรือว่าอาจจะมีขาดอะไรอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยว่ามันควรจะต้องมีหรือจำเป็นต้องมีการอบรม
อืม
จริงๆแล้วเรื่องของการไปทำให้โรงงานเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นน่ะมันมีหน่วยงานไหนที่ต้องเข้าไปดูแลไหมฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีพวกศูนย์ความปลอดภัยนะครับกระทรวงแรงงานกรมแรงกรมโรงงานพวกเนี้ยก็คือก็ต้องเข้าไปกำกับดูแล
ครับ อืม อืม ครับ
ครับ
นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการให้คนอื่นดูแลมันก็ไม่เทียบเท่ากับการที่เราดูแลตัวเราเอง
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
ก็คือว่า
ครับ
อยากจะวิงวอนให้นายจ้างเนี่ยเวลาที่จปวิชาชีพเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะครับ
อืม ครับ
เขาพูดอะไรเนี่ยก็คือว่าช่วยฟังแล้วก็สนับสนุนหน่อยเพราะว่าเราเรียนมาเราเห็นนะครับไม่ใช่ว่าเวลามีเกิดเหตุอะไรบอกเราจะซื้อนู่นซื้อนี่ฉุกเฉินบอกแพงมันไม่เกิดขึ้นหรอกแล้วมันก็
อืม
อืม
เกิดขึ้น
อืม
ครับ
อืม
ครับ
เราเข้าใจผิดกันเยอะว่าความปลอดภัยคือค่าใช้จ่ายแต่จริงๆเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากความไม่ปลอดภัยเนี่ยมันมากกว่าที่เราคิด
อืม
นะครับ
ครับอย่างในมุมของ
ครับ
การที่เราไปเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยเราจะเอาชีวิตรอดออกมายังไงครับผมอยากจะได้วิธีจากอาจารย์
ครับ ก็คือว่าถ้าเราตกลงไปแล้วใช่ไหมครับ
เออครับ
โอ้โหวิธีแรกก็คือถ้าตกไปแล้วก็ต้องตะโกนแหละครับแล้วก็รีบขึ้นมาเองแต่ในเหตุการณ์จริง
อืม ต้องกลั้นหายใจไหมครับ ควรจะกลั้นหายใจไหมครับ
คือถ้าหลักความเป็นจริงเนี่ยก็ควรจะกั้นหายใจเพราะว่าเราไม่ต้องการสารพิษเข้าไปแต่เวลาเอาเข้าจริงๆมันไวมากครับ
อืม ใช่ อืม
อืม
มันไวมาก
ครับ
ยิ่งถ้าเป็นก๊าซไข่เน่าเราหายใจเข้าไปร่างกายเรามีความชื้น
ครับ
มันจะกลายเป็นกรดซัลฟูริกก็คือกรดกำมะถันนะครับ
อืม
น้ำลายฟูมปากแล้วก็
อืม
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 ออกซิเจนน้อยมันก็จะไม่มีเรี่ยวแรงยกของเหมือนค้นง่วงนอน
โอ ครับ ครับ
ดังนั้น มันซีเรียสมากนะครับอันดับแรกก็คือต้องรีบตะโกนให้คนช่วยแล้วก็ถ้าจะปีนเองได้ก็รีบปีนนะครับ
ครับ อืม อืมเรา
ครับ
ประมาณเนี้ยแต่ว่าเหตุการณ์จริงขึ้นไม่ได้ทั้งนั้นส่วนใหญ่
ถ้าเกิด
คือ
ครับ
สูดไปนี่เราหมดสติได้ภายในกี่นาทีครับ
อืม
มันขึ้นอยู่กับความเข้มข้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าสมมติว่ามันถึงระดับที่แบบทำให้เราเสียชีวิตได้เนี่ย
อืม
มันก็ไปเลยครับ
อืม
มันบอกไม่ได้
คือแค่สูดเนี่ยก็เสียชีวิตได้เลยใช่ไหมครับ
ต้อง ถ้ามันเกินค่ามาตรฐานอย่างไข่เน่าเนี่ยถ้าเกิน100เนี่ยตามมาตรฐานเขาบอกว่าไม่เกิน1
ครับ
ชั่วโมงเราก็ตายแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่แน่หรอกครับภูมิต้านทาน
ครับ อืม
อืมๆๆ
ไม่เหมือนกันแล้วก็
อืม
มันไม่ได้มีแค่ไข่เน่าออกซิเจนก็น้อยด้วย
ครับ
ครับแล้วก็มีแอมโมเนียอีกก็ยิ่งแสบตาแสบจมูก
อืม
โอ้โฮ
มันหลายสาเหตุนะครับข้างล่างเนี่ย
อืมครับ
บวก
ครับๆๆ
ครับ
ถึงความเครียดพอเครียดปุ๊บเราหายใจแรงเราเอาออกซิเจนไปใช้แล้วเราปล่อย
เออ ครับ
CO2 ออกมาอีกมันมั่วไปหมดครับข้างใน
เออ
โอ้เราตื่นเต้น
เออ
ครับ
ด้วยเนาะใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ในมุมของคนที่จะเข้าไปช่วยกู้สถานการณ์ตรงนั้นล่ะครับต้องทำยังไงครับ
ใช่ครับ อันตรายมาก การเข้าไปช่วยเนี่ยก็คือว่าจะต้องเป็นคนที่อบรมมาแล้วมีความชำนาญขอย้ำคำว่าความชำนาญนะครับ
อืมครับ
แล้วก็เป็นไปได้ไม่ควรที่จะลงไปเดี่ยวๆแล้วก็หน้ากากควรจะเป็นไอ้ถังอากาศ
อืม ที่บอก
เท่านั้นเลยนะ
อืมใช่ครับ
เออ
แล้วก็
อืม
มีพัดลมช่วยแต่ในสถานการณ์ที่ผมเห็นเนี่ยกู้ภัยเนี่ยเขามีประสบการณ์และเขาคงมีประสบการณ์เยอะเขาก็เลยลงไปแบบไม่ใส่อุปกรณ์เลยถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงเพราะว่า
อืม อืม ก็เสี่ยงอืม
เสี่ยง
ในอเมริกาคนที่เสียชีวิตก็เกิดจากผู้ช่วยเหลือทั้งนั้นแหละนะครับแต่คือ
เออ
อืม
ผมก็นับถือจิตใจเขานะครับนับถือมากๆครับครับ
ครับ ครับ
งั้นแม้กระทั่งคนที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือก็ควรได้รับการอบรมให้ถูกต้องเหมือนกันนะ
อืม
คือในกฎหมายจะมีบอกว่าจะต้องมีผู้ช่วยเหลืออย่างน้อย1คนอยู่ตรงบริเวณปากทางเข้าออกถ้ามีการทำงานนะครับ
ครับ อืมอืม
ก็ผู้ช่วยเหลือก็คือต้องอบรมมาด้วย
เออ
ครับ
นะครับ
เออ
ครับต้องมีครับ
อืม
ครับอืมๆๆ
ครับ อย่างบ่อบำบัดของทางโรงงานตรงนี้เนี่ยคือตรงนี้เนี่ยถือว่าได้มาตรฐานไหมครับปลอดภัยไหมครับ
คือถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมันไอ้คำว่ามาตรฐานเนี่ยก็คือว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็คือว่ามันกำจัดได้
ครับ
ในระดับที่ว่าไม่เป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแต่ในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยผมถือว่าส่วนตัวเนี่ยมันสามารถทำให้ดีกว่านี้นะ
อืม
ก็คือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย
อืม ครับ ครับ
มันอาจจะมีตะแกรงสักชั้นหนึ่งได้ไหมเวลาถ้าเราเปิดเนี่ยนึกออกไหมครับ
อ๋อเออๆๆครับ
ขณะที่สมมติช่างซ่อมบำรุงคนเปิดอยู่เรามีตะแกรงไว้สักชั้นหนึ่งแล้วเผื่อช่างซ่อมบำรุงเดินไปนู่นไปเนี่ยใครที่เดินเผลอมาก็เหยียบตะแกรงก็ไม่ตก
ครับ อืม
อื
อื
นะครับ
ม
ม
อืม
หรือว่าในกรณีถ้าเราเปิดก็ต้องหาอะไรปิดกั้น
ครับ
แล้วก็แจ้งบุคคลภายนอกให้ทราบชัดเจนเอา barrier tape ก็ได้ครับกั้น
อืมมาครับ
บริเวณ มันจะได้ไม่มีการพัดตกลงไป
อืมหรือไม่
ครับ
อืม
ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมจะช่วยกู้สถานการณ์ถ้าเกิดมีอะไรฉุกเฉินขึ้นอยู่ตรงนั้นด้วย
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะมีทีมฉุกเฉินของบริษัทไม่เฉพาะเป็นแค่ทีมดับเพลิงหรือสารเคมีรั่วไหลแต่ควรเป็นทีมที่สามารถช่วยชีวิตในที่อับอากาศได้
อืม ครับ อืม
ครับควรจะมี
ครับ ครับ
ครับ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะครับได้รับความรู้มากมายเลยครับ
ครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ